ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้า นางอุรารักษ์ สุวรรณพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ เลขที่ตำแหน่ง 35351 โรงเรียนบ่อพันขันวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ประวัติส่วนตัว เกิดวันพุธที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2513 อายุ 52 ปี ที่อยู่ บ้านเลขที่ 789 หมู่ที่ 1 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2525 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเทศบาลสามเหลี่ยม จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2528 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2531 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2537 สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญา จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2540 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2560 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนจตุรคามพัฒนา อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 วันที่ 23 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครู ระดับคศ1 โรงเรียนจตุรคามพัฒนา อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 วันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ระดับคศ1โรงเรียนบ่อพันขันวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 วันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ่อพันขันวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ่อพันขันวิทยา รวมอายุราชการ 11 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า รับผิดชอบงานสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3วิชาวิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3วิชาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3แนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3กิจกรรมชุมนุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3รวมทั้งสิ้น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานพัสดุ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ งานกิจการนักเรียน งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แนะแนว ชุมนุม ลูกเสือเนตรนารี งานกิจกรรมวิจัยในชั้นเรียน งานกิจกรรมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ่อพันขันวิทยา โดยได้ร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน ข้าพเจ้าจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน รายหน่วย นำมาปรับปรุงเนื้อหา และวิธีการจัดการเรียนการสอนในแต่ละหน่วย ให้สอดคล้องกับคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งได้จัดทำในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ นำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนรายหน่วย และนำมาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงเนื้อหา และปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนในแผน ให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปรับกระบวนการสอนตามสภาพผู้เรียน มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเนื้อหา และจุดประสงค์การเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคุณภาพของผู้เรียน นอกจากจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบของผู้เรียนเองแล้ว กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในการสอนของนักเรียน จากการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2564 จำนวนผู้เรียน 43 คน มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 85.25 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ผลการสอน และจะนำผลที่ได้มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามีการเลือกคัดสรรและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ โดยได้ร่วมแลกเปลี่ยนสื่อการเรียนการสอน ผ่านกลุ่มสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ต่างๆ เป็นหนึ่งในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำใบงาน สื่อนวัตกรรม คำแนะนำต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และมีการบันทึกการสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม รายงานต่อผู้บริหาร เป็นประจำทุกปี มีการออกแบบนวัตกรรม เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อการสอน โดยมีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย จะเน้นที่กระบวนการของเด็กนักเรียน ต้องเรียนรู้จากการเรียน เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนในกลุ่ม การปฏิบัติ และการเรียนรู้ร่วมกัน นำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ หรือสร้างความรู้ใหม่ บนพื้นฐานความรู้เดิมที่ผู้เรียนมีมาก่อนหน้านี้ และได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลางของการเรียนรู้ ออกแบบให้เป็นเกมการสอนที่มีความน่าสนใจ ให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะด้วยการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ ซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้ จากการนำนวัตกรรมไปใช้ในการเรียนในห้องเรียน และใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี โดยมีกิจกรรมกลุ่มที่ใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปานกลาง และนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มอ่อน สามารถทำงานร่วมกับเพื่อนกลุ่มอื่นๆได้ ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดำเนินไปได้ด้วยดี ผู้เรียนมีทักษะในการทำกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนรู้จักการสังเกต การคิดวิเคราะห์ อีกทั้งผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ทำให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้นำผลของการพัฒนามาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอน PLC ในโรงเรียน เพื่อพัฒนาตนเองและนักเรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาเครื่องมือวัดผล และประเมินผลการเรียนรู้ โดยนำมาใช้กับผู้เรียนหลากหลายรูปแบบ โดยการใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ พูดคุยโต้ตอบกับผู้เรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย การประเมินผลตามสภาพจริง ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนแบบผสมผสาน ให้กิจกรรมการเรียนรู้กับการประเมินผลเข้าด้วยกัน ซึ่งจะเอื้ออำนวยกับผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 18 คน ซึ่งในด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดป้ายนิเทศตกแต่งห้องเรียน ด้วยผลงานของนักเรียน ซึ่งจะช่วยสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมดึงดูดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ซึ่งข้าพเจ้าได้รับการนิเทศการสอนและนิเทศชั้นเรียน จากหัวหน้าฝ่ายวิชาการ และผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกทักษะกระบวนการคิด อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ และเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองให้เป็นไปตามศักยภาพ ข้าพเจ้ามีกระบวนการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำทะเบียนสะสมเพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ และด้านการเรียน ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สอบถามถึงพฤติกรรมความเป็นอยู่ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหา นำไปสู่การป้องกันและแก้ไขอย่างตรงจุด และมีการคัดกรองนักเรียนในชั้นเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง โดยได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตร พัฒนาครูตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด และหลักสูตรเชิงปฏิบัติการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย รวมไปถึงการเรียนรู้ด้วยการอบรมด้วยตนเอง หลักสูตรออนไลน์ และนำความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับครูวิชาการโรงเรียน ครูที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน และครูทั้งโรงเรียน โดยร่วมแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วยความสัมพันธ์อันดี มีวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน นอกจากนั้นยังเป็นสมาชิกของชุมชนกลุ่มสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น กลุ่มครูวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ร่วมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาอุปสรรค รวมถึงความสำเร็จของแต่ละคน และได้นำแนวทางการแก้ปัญหานั้นมาปรับใช้ตามบริบทของนักเรียน ข้าพเจ้าได้นำเสนอรูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์และออนแฮนด์ ด้วยกระบวนการ PDCA ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีการศึกษา 2564 ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2563 ประเภทผู้สอน โดยสำนักลูกเสือแห่งชาติ รางวัลสถานศึกษาเด่น ครูดี ผู้เรียนมีคุณภาพ กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ดอกไม้ธูปเทียนแพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยบริษัทสีแสงดาวไบโอพาวเวอร์ จำกัด ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2560 ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต เป็นครูดีเด่นรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โดยสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา และสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอสุวรรณภูมิ ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท โดยมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน หนังสือรับรองมาตรฐานอาชีพ มีสมรรถนะตามมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพระดับ 3 จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วิดีโอการจัดกิจกรรมต่างๆ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยศวันนี้จะมาทำจรวดหลอดนะครับผม วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมี หลอดพลาสติกขนาด เส้นผ่านศูนย์กลาง8 มิลลิเมตร ที่แบ่งครึ่งแล้วนะครับแบ่งครึ่งแล้ว แล้วก็เป็น หลอด พลาสติกอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นเล็กกว่านะครับผมเป็น6 มิลลิเมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง6 มิลลิเมตร ก็จะมีคีบกระดาษนะครับผม คีบจรวดนะครับผมคีบจรวด แล้วก็เป็นเทปใสนะครับแล้วก็จะมีกรรไกรนะครับ ก็ให้ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้เราเอา หลอดพลาสติกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง8 มิลลิเมตร มาติดกับคีบจรวดทั้งสองอันเลยนะครับ โดยการใช้เทปใสนะครับผมติดเลย พอเราทำเสร็จมันก็จะได้แบบนี้นะครับผม เหมือนกับจรวดเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมให้เราเอา หลอดเส้นผ่านศูนย์กลาง6 มิลลิเมตรนะครับผมเสียบเข้าไปใน จรวดของเรานะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ครับ แล้วก็หักงอแบบนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไป 1 2 3
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นยังไงวันนี้ก็มาเข้าอะไรปวดหัวกัน โอเค กี่โมงแล้ว โอเคนะครับจบผ่าน
และเหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีความภาคภูมิใจใด เทียบเท่าการที่ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ